สื่อแดนมังกรวิเคราะห์ สาวจีน พ่าย สาวไทย ตกรอบศึกลูกยางชิงแชมป์โลก ยู สิบเก้า กลายเป็นประเด็นเดือดแดนมังกรกับผลงานของทีมลูกยางสาวทีมชาติจีนที่ต้องกระเด็นตกรอบด้วยน้ำมือของทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีเมื่อคืนวันจันทร์ที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา โดยเกมดังกล่าว ลูกยางสาวแดนมังกร ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งของรายการจากผลงานเก็บชัยรวดทุกนัดและไม่เสียเซตให้กับคู่แข่งเลยแถมเกมนี้พวกเขาก็ถูกมองว่าจะเก็บชัยไปได้อย่างไม่ยากเย็นเมื่อโคจรมาเจอกับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยที่ผ่านเข้ารอบมาด้วยการเป็นอันดับสี่ของกลุ่ม ซึ่งรูปเกมในช่วงแรกก็เป็นสาวจีนที่เป็นฝ่ายออกนำไปก่อน สองถึงศูนย์ เซตแต่สุดท้ายพวกเขากลับพลิกล็อกแพ้ให้กับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยไปแบบช็อกโลก สองถึงสาม สร้างความแปลกใจให้กับแฟนลูกยางทั่วโลกเป็นอย่างมากเนื่องจากในช่วงสามเซตหลังพวกเขาแพ้ไปแบบขาดลอย เรื่องนี้ทำให้เฟิ่งหวงนิวสื่อของประเทศชี้ว่าเป็นความพ่ายแพ้สุดอัปยศพร้อมทั้งได้ทำการวิเคราะห์ถึงสาเหตุความพ่ายแพ้ทั้งหมด สาม ข้อหลักประกอบด้วยเรื่องแรกคือการรับอ่อนแรกที่ดูจะเป็นปัญหาของทั้งทีมและทำให้เสียโอกาสในการที่จะพลิกเกมกลับไปทำแต้ม เรื่องที่สองคือการเซตบอลของทีมที่ไม่มีความแน่นอนทำให้ผู้เล่นตีติดเน็ตมากมายส่วนเรื่องสุดท้ายคือเกมรับที่ไม่สามารถป้องกันการทำแต้มได้เลยจนทำให้เกิดคำถามว่าผู้เล่นเหล่านั้นเป็นนักกีฬาอาชีพหรือไม่ นอกจากนี้สื่อเจ้าดังยังชี้ว่าหลิวเซียวหมิงโค้ชของทีมไม่มีการปรับแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในระหว่างการแข่งขันรวมทั้งมีการตัดสินใจที่ล่าช้าต้องรอให้คู่แข่งทำแต้มแซงก่อนถึงจะมีการเปลี่ยนตัวแต่สุดท้ายก็ไม่ทันการ สำหรับทัพนักตบลูกยางสาวไทยที่เป็นฝ่ายเอาชนะสาวจีนจะผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายไปพบกับญี่ปุ่นอีกหนึ่งทีมแกร่งจากเอเชียในวันพุธที่ เก้า สิงหาคมนี้